เสียงกรี๊ดให้กับทั้ง5หนุ่มอีกครั้งได้ไหมครับ
ครับ กรี๊ดดังๆเลยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียงมัน surround ผมต้องบอกพวกคุณก่อนนะ นี่คือกิจกรรม Exclusive กว่าจะมานั่งในที่นี้นะครับ ทุกๆคนล้วนแล้วแต่เป็น Exclusive เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้พวกคุณนี่นะครับ เดินออกมาทีละคนแล้วแนะนำตัว แต่การแนะนำตัวในครั้งนี้มันต้องมีความพิเศษมากขึ้นกว่าเดิม คุณจะต้องแนะนำตัวพร้อมกับท่าน่ารักน่ารัก และคุณรู้ใช่ไหมว่าถ้าเขาเป็นคนสำคัญ คุณจะต้องใช้เสียงสองกับเขา คุณจะมาใช้เสียง basic ทั่วไปสวัสดีครับผมไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอฮะ
ไม่ได้ครับพี่ครับ คุณจะต้องออกมาสวัสดีครับ ผมแจ๋งครับ เสียงคุณจะต้องเป็นเสียงแบบที่มันเป็นเสียงสองตึกตึกใครจะก่อนดีครับ
ผมว่าเรื่องนี้เนถนัดครับ
พี่เนปรบมือให้กับพี่เนพี่เนมาขอมีมหน่อยขอมีมหน่อยผมจะหลบฝั่งนี้ให้พวกคุณนะ คุณจะต้องแนะนำตัวพร้อมกับท่าน่ารักน่ารักแล้วก็เสียงสองถ้าสมมุติว่าเขาไม่เต็มที่อย่าให้เขาผ่านโอเคไหมครับทุกคนครับ ถ้าคุณไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดแบบ surround ผ่านไม่ได้นะครับคุณเนครับเสียชื่อหมดนะครับ
โอเคครับ ได้ครับผม
ผมจะไปฟ้องถึงพี่คุณเลยนะ
อุ้ย
โอเคครับพร้อมนะครับคนแรกแนะนำตัวกล้องพร้อม3 2 1
สวัสดีครับเดย์ PERSES นะครับผม
ใครไหวไปก่อน <laughs> แถวหน้าผมมือไม้สั่นโอเคไหมครับผู้โชคดีของเราโอเคไหมครับ
เขาบอกอยากได้อีกรอบหนึ่ง
โอเค อีกรอบหนึ่งไหนใครอยากได้อีกรอบขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว เสียงกรี๊ดหน่อย
เสียงสองเสียงสองเสียง
คุณเนผมไม่ได้แกล้งคุณเลยแต่เมื่อกี้เพื่อนๆบอกว่าเสียงสองก็ไม่มา
ใช่สองนี่
ถ้ามันก็ไม่สมศักดิ์ศรี
เต็มที่เลยเดี๋ยวพวกพี่ปิดตา
ใช่
โอเค
ไม่มอง
เนครับมา
ไม่มองไม่มอง
เสียงสองเวลาอยู่กับคนที่เรารักจินตนาการตึกตึกเสียงสองต้องมาท่าต้องน่ารักกล้องพร้อม พร้อม3 2 1
สวัสดีครับเน PERSES ครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอาไงดี
ใช่ไหมเหมือนเดิม
ผ่านไหมผ่านไหม โอเคผ่านปรบมือสิครับขอบคุณครับเนครับมาต่อไปครับใครดีตึกตึก
ผ่านผ่านผ่านครับ
ผมว่าปาล์มครับ
โอเคมาพี่บาม
โอ้
พี่บาม พี่บาม
ไปเลย
เฮ้ยเราคิดถูกมาให้ปาล์มก่อนนะ
ไม่มัน basic basic ไง
คิดดีๆนะ
basic
โอเคครับ
ฟังนะคุณต้องใช้เสียงสองและคุณจะต้องออดอ้อนด้วยท่าทางที่น่ารักเสียงทั้งหมดจะต้อง surround กระหึ่มไปทั่วทุกสารทิศ
ได้ครับ
โอเคแค่นี้ก็กระเสาแล้วถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
สวัสดีครับพี่ลา ปา PERSES นะครับ
นี่ก็ไม่ได้เป็นห่วงเพื่อนๆที่จะตามมาเลย ผ่านไหมครับผ่านไหมครับ
เป็นห่วงตัวเองด้วย
ผ่าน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 
ผ่านไหมครับผ่านไหมครับ โอเค คนที่สามเครียดนะเอาจริงนะเครียด เสียง
เอาเลยใช่ไหมพี่
ผมคาดหวังในตัวคุณนะ เขามาที่รักไปแล้วนะคุณต้องแบบขยี้มากขึ้นกว่าเดิมนะเสียงสองกระเซา
ได้
เสียงสองกระเซาพร้อมนะครับ
ครับผม
3 2 1
สวัสดีที่รัก จาก PERSES นะครับ
มันก๊อปเขาเนี่ยก๊อปป่ะ
เป็นไร
ผ่านไหมผ่านไหม ผ่านไหม ผ่านไหม ผมไม่ได้แกล้งคุณนะแต่เขาบอกว่าไม่
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ผ่านเป็นไงผ่านไหมครับ
เขาบอกว่าไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านหรอ
ไม่ผ่านตายแล้วตายแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้ปาล์มพูดไปแล้ว
เอาไงดี
พูดไปแล้วเหรอ
ใช่ต้องเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนครับเปลี่ยนคำเปลี่ยนคำ
คุณต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ
สรรพนามแบบใหม่
เอา baby ได้ไหม
เบบีเหรอ
baby สวัสดีครับได้หมดพร้อมนะ
นะครับ
3 2 1
เบบีสวัสดีครับ เราชื่อจักรนะครับ ยินดีได้รู้จักนะครับผม
เอาปรบมือ โอเค ถือว่าสุดยอดคนต่อไปครับ
ขอบคุณครับ ขอโทษนะครับ
ปกติคุณขี้อ้อนนะแต่ถ้ามารอบนี้คุณไม่ขี้อ้อนเนี่ย มาตรฐานมันต้องสูงแล้วนะครับทุกคนครับ
โอเค
พร้อมนะ
ได้ครับ
3 2ปุ๊บอ่อนอ้อนพร้อมนะ
ครับ
3 2 1
เฮ้ยคิดไม่ออกนะ โอเคครับโอเคโอเคโอเค
เอาใหม่ มาอ่อนอ้อนอ่อนอ้อนอ่อนอ้อนน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมีแค่ฉันกับเธอ
ครับผ่านแล้วเหรอครับ
เดี๋ยว
ผ่านแล้วเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเอาใหม่มาอ่อนอ้อน3
ผ่านแล้ว
2 1 action
ทุกคนครับ ผมจักกี้ PERSES นะครับ
แบบนี้ผ่านไหมครับถ้าผ่านขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว เอามา เอาแล้วเอาแล้ว
ไปเลย ไปเลยเมนเบล
คนสุดท้ายคนสุดท้ายถ้าไม่แบ๊วกว่าคุณต้องฉีกแนวมีแค่ให้เลือกแค่นั้นเอง พร้อมนะ สู้ๆนะ3 2
คือเมื่อกี้ผมกะจะตลกนะ
อ่ะลองดูลองดูไม่เป็นไรหรอก
แต่คือเราตลกมาหลายวันแล้วไงครับ
ลุกเรามันต้องหล่อครูพร้อม3 2 1 action
ฮันนี่คะ เรากิติน PERSES นะครับ
น่ารักไม่ไหวขอเสียงกรี๊ดกับทั้งห้าหนุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับกลับไปพักไม่ใช่ ยังอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนมาเมื่อกี้เราได้แจกความน่ารักสดใสกันไปแล้วอย่างที่บอกไป FARGER มาทั้งทีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะจัดให้ exclusive มากขึ้นกว่าเดิมกับมินิคอนเสิร์ตแต่ว่าก่อนอื่นเรามาพูดคุยกันก่อนดีกว่าเห็นพวกคุณไปเกาหลีกันมาไปทำอะไรกันมาบ้างครับ
อืม
ไหนใครตอบบ้าง
ไปเกาหลีล่าสุดมาพวกเราไปงาน
ครับ
MILCON Festival มาครับผม
ครับ
ใช่ แล้วก็มีได้ไปรายการวิทยุอารีรังด้วยครับผม
ครับผม
ใช่
Yes
ครับ
안녕하세요เลยนะ
안녕하 세요
เน่
พูดเลยว่าเป็นวันที่น้องเล็กของเรามีความสุขที่สุดครับผม
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเขาชื่นชอบในการพูดภาษาเกาหลีมาก
ใช่
ก็
แล้ววันนั้น
For example หน่อยได้ไหมครับ
안녕하세요 여러분.
안녕하세요
아, 자, พูดเลยดี <laughs> 잘 지냈어?
เน่
โอ้ไปเกาหลีกันหมดเลย
네,나 알 죠?
พูดไทยได้ปะเนี่ย
알 죠? 아, 네.
อันนี้ 감사합니다 쇼네
เอาโหไปท่านแล้วเนาะ ไม่หนังพีเดียดแล้ว
ผมดูพีเรียดเยอะไปหน่อย
อ่า
โอเคไปเปิดประสบการณ์ที่เกาหลีต่อไปครับทุกคนมีวิธีการในการเลือกสีผมอย่างไรบ้างชอบทำสีผมแบบไหนบอกมาครับ
ใช่ครับ
ตึกตึกพี่ก่อนเลย สีผมชอบทำสีผมสีอะไรบ้าง
ทุกคนชอบสีไหนครับ
สีไหนครับ
ชอบสีนี้ที่จริงก็
สีนี้
ชอบทุกสีเลยครับรู้สึกว่าแบบอยากเปลี่ยนลุคตลอดเวลาครับรู้สึกว่าถ้าช่วงไหนชอบสีสว่างสว่างก็จะทำสีสว่างครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ครับผม ผมแนะนำหนึ่งตัวเลือกดีๆเลยมีตั้ง60เฉดสีไม่ซ้ำอย่างแน่นอนครับคนต่อไปครับ
ของผมเอาจริงผม ตั้งแต่เดบิวต์มาผมเหมือนกิ้งก่าเลยครับตอนนี้
<laughs> ทำไมอย่างนั้นล่ะครับพี่
สีเพลงที่ผ่านมาผมเปลี่ยนสีผมตลอด
ครับ
แต่ว่าสีที่ผมจะเลือกเป็นพิเศษเนี่ยจะเป็นสีที่ค่อนข้างสว่างครับผมไปทางแบบว่าไม่ส้มก็บลอนด์อะไรอย่างงี้ครับผม
ครับ ครับผม โอเคเพราะฉะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนสีผมบ่อยๆไม่ต้องเป็นไรครับผมไม่ต้องกังวลฝากเกิดช่วยคุณได้ครับคนต่อไปครับนี่ครับ
ครับผมของผมก็ตอนนี้เคยทำแค่สีเดียวครับผมก็คือสีน้ำเงินตอนซิงเกิลแรก
ครับ ครับ
ใช่ครับก็ถ้าอยากทำอีกก็คงอยากทำเหมือนว่า มาอีก way นึงเป็นแบบสีแดงบ้างอะไรอย่างงี้
สีแดงเลยนะ
เออใช่
ไหนใครอยากจะเห็นมาในลุคแบบสีแดงอันร้อน ฉาบ้างมีใครอยากเห็นบ้าง ขอเสียงปรบมือครับ ปรับลุคเลยไหมปรับลุคเลยไหมเอาร้อนแรงไปเลยนะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
โอเคต่อไปครับป้าครับ
ของผมจริงๆ ก็ อย่างสีล่าสุดที่เคยทำไปก็จะเป็นสีแดงอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเออตัวเองเหมาะกับสีที่เป็นโทนร้อนซะมากกว่าอะไรเงี้ยส่วนถ้าเกิดว่าทำก็น่าจะเป็นแบบโทนร้อนเพราะว่าเรามันร้อนแรงอยู่แล้ว
ครับ ครับ โทนร้อนนะครับ ครับ โอ้โห เรา โอ้โหเสียงชนะมากเราเป็นคนร้อนแรงกันเนาะโอเคครับสุดท้ายครับผมสีอะไรดีครับ
ใช่ครับ
ผมอยากทำสี เขียวมิ้นท์ครับ
อ่า
อยากลองดู ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เขียวมิ้นท์เขียวมิ้นท์นี่ไงดูตัวอย่างเนี่ยเขียวมิ้นท์ครับนี่
แต่ว่า
อ๋อ
เอาเป็น feel นี้แต่ว่าแบบสว่างขึ้นมาหน่อยอีกหน่อย
สว่างขึ้นมาหน่อย่
ใช และอันนี้สวยนะ
นี่ โอเคนี่คือโทนสีที่พวกเขาอยากจะลองย้อมดูปรับลุคดูแล้วถ้าเกิดผมให้พวกคุณเนี่ย จับใครสักคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับเนี่ยนะลุกขึ้นมาแล้วปรับสีของผมของพวกเขาแต่ละคนเนี่ยจะเปลี่ยนแฟนคลับของคุณเนี่ยให้เป็นสีผมอะไรอ่ะถ้าคุณเป็นมิ้นท์เขาจะเป็นอะไรดีเขียวมิ้นท์แฟนคลับคุณที่เดินข้างกันคุณจะเอาสีผมอะไร
เขียวไข่กา
<laughs> ก็ดีนะ
ยังไงนะ
เขียวกันทั้งคู่เลย
ไม่รอเล่นรอเล่นคือ
เราจะเคี้ยวไปด้วยกันเหรอ
ไม่จะสีอะไรผมก็ชอบหมดครับ เพราะว่าการที่คุณเป็นตัวคุณเนี่ยมันดีที่สุดแล้ว
โอเค
หลังๆลำบากละ
ไม่น่าให้เริ่มต้นคนแรกเลยหลังๆเริ่มเกาจึ๊กๆโอเคครับต่อไปครับ
ของผม
ของคุณมันร้อนแรงใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณก็ต้องจับแฟนคลับคุณขึ้นมาแล้วเปลี่ยนลุคให้เขา
เปลี่ยนลุคให้เขาเป็นแบบเย็นๆละกันครับเป็นแบบคู่ตรงข้ามกันเวลาเดินด้วยกันมันจะแบบเฮ้ยแบบเหมือนไฟอ่ะพี่ไฟกับน้ำเดินด้วยกันอะไรเงี้ย
เสียเลย ครับ อ๋อ ไฟกับน้ำเพราะฉะนั้นสีที่คุณเลือกใช้คือ
ใช่ สี น้ำเงินแล้วกันครับเพราะว่าผมเป็นสีแดงแต่ว่าก็ต้องถามเขาด้วยว่าแบบเขาอยากทำสีไหนที่แบบเป็นความมั่นใจของเขาเพราะว่าผมก็อยู่บนหัวเขาด้วย
ครับ <laughs> คือจะพูดง่ายๆก็คือหัวก็หัวเขาถ้าเขาจะทำก็แล้วแต่หัวของเขา
ใช่ก็เดี๋ยวต้องถามเขาด้วยว่าชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมชอบไหมครับถ้าให้พวกคุณปรับลุคเป็นสีน้ำเงินชอบไหมครับ โอเคไหนใครหัวสีน้ำเงินแล้วบ้างขอดูมือหน่อยได้ไหม
ไม่มี
มีนะแถวหลังก็มีอยู่ต่อไปครับนี่ครับ
โอ้ของผม
สีอะไรดีเหมาะกับเรามายืนข้างๆเราเลยแฟนคลับ
จริงๆสีแดงเหรอถ้าผมสีแดงอยู่
สีอะไรดีครับ
สีส้มไหมแบบจะได้ไปด้วยกันได้
สีส้มเลยนะ
ใช่ใช่
ส้มแบบส้มแบบไหน
ส้มแบบสว่างสว่างหน่อยครับผม
ส้มสว่างสว่างหน่อย
ใช่
คิ้วก็ส้มปากก็ส้มคิ้วรับกับหน้าหน้ารับกับปากเอาสีส้มหมดเลยนะไหนใครอยากทำสีส้มบ้างขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว มีใครทำสีส้มแล้วบ้าง แต่ผมเรายังดำอยู่เลยนะลองปรับลุคนะมาต่อไปครับผมคนต่อไปครับ
ของผม
ยืนข้างๆคุณเลย
สี
ยังไม่ได้บอกสีเลยจะทำแล้ว
สีภรรยาได้ไหมครับ ได้
ไอคนสุดท้าย
ผู้จัดการหลบหน้าแล้ว
พี่บอส
อ๋อคือจะไม่ต้องเลือกเฉดสีแล้วเลย
ครับผม
เอาไปเลย
คือข้ามไปเลยเหรอ
แวะมาเฉยๆ แวะมาเยี่ยมครับ
ครับผม
จริงก็อยาก ผมชอบแบบว่าอะไรที่เป็นคู่กันอยู่แล้วครับแบบว่าถ้าสีก็อยากจะทำเป็นสีคู่กันไปเลยแบบ
ครับผม
ถ้าผมสีส้มก็อยากให้เขาทำสีส้มด้วยเวลาเดินคู่กันก็เหมือนใส่เสื้อคู่อะไรเงี้ย
คือน้องโรแมนติก
หนักใจนะเอาจริงๆผมหนักใจแทนคุณนะเขามาสีภรรยาแล้วนะ เอายังไงดี สุดท้าย สีดีๆนะ สีดีๆนะอย่ากระซิบกระซาบกันแบบนั้นผู้จัดการใจสั่นหมดนะ มาครับสุดท้ายครับสีอะไรดีครับ
สีอะไรก็ได้ครับ เพราะว่า ทำสีอะไรก็น่ารักอยู่ดีครับ แล้วก็รู้สึกว่าผมไม่ได้มองแค่สีผมครับ มองตาคุณมากกว่า
สีอะไรผมไม่สนใจ ผมมองเข้าไปที่ดวงตาของคุณ ช่วงกลางๆนี่บอกพี่ครับผมขอกลับไปตอบใหม่ได้ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้คำถามสั้นๆเอางี้ดีกว่าผมขออนุญาตนะครับในส่วนของคำถามจากทางบ้านครับผมร้อยเสียงในห้องส่งของเรา Post it ของเราครับเราให้คุณนะครับเลือกเลยครับผมนี่คือคำถามเชิญเลยครับเชิญเลยครับเลือกมาเลยครับ1คน1 ใบ
ไหนกัน
Post it ของเราอันไหนก็ได้ครับ
มีภาษาเกาหลีด้วย
เมื่อกี้ผมถามไปแล้วไง มีภาษาเกาหลีด้วยเหรอ
โอเคได้
อุ้ยตายแล้วมีภาษาเกาหลีด้วย
หยิบไป
เอาละครับปั๊กภาษาเกาหลีอ่ะ ภาษาเกาหลีโอเคครับ มา ภาษาเกาหลีใครจะตอบก่อนดีคือตอนนี้นะครับเราเลือกมานะครับผมให้น้องๆเลือกนะครับ Post it ของเรากับ5คำถามนะครับแต่ละคนก็เลือกไปแล้วก็ตอบในสไตล์ของพวกเราเอง เริ่มจากอันไหนก่อนดีเราน่าจะใช้เวลากับเกาหลีเนาะเราไปเริ่มที่เกาหลีกันดีกว่า
อ่าได้ครับผม
ครับผมคำถามถามว่า
ถามว่า 앞으로 염색을 하고 싶으면 무슨 색을 하고 싶어요? PERSES 화이팅 사랑해요.
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่า ถ้าสมมุติว่าแบบอยากย้อมสีผมอีกในอนาคตอะไรเงี้ยครับผมอยากแบบอยากทำสีอะไร
ครับ
ใช่ครับแล้วก็บอกว่า PERSES สู้ๆรักนะ
ครับผมคำถามนี้เป็นคำถามของใครขอดูมือหน่อยได้ไหมครับ
누구세요?
มือเสีย
안녕하세 요
안녕하세요 โอเคนี่คือเจ้าของคำถามของเรานะครับ ป้าครับผม
ครับ ผมถามพี่ดีกว่าว่าพี่อยากทำสีผมอะไรไหมครับ อยากทำสีอะไรครับ สีแดงอะสีแดงงั้นเดี๋ยว
อยากทำสีแดง
ผมจะย้อมกลับไปเป็นสีแดงแล้วเดี๋ยวทำไปเป็นเพื่อนเป็นคู่กัน
โอเค
โอเค
คำสามนิดา ต่อไปครับฝั่งไหนก่อนดี
ใครดีฮะผมก็ได้ครับ
อ่ะ พี่ก่อนเลยพี่จังอะไรครับ
ของผมเป็นกับยานี 11 PERSES ครับผม
ครับผม คำถามถามว่า
พิเศษหน้าตาดี ส่วนจานจางนั้นหล่อมากกฤตินหล่อกระชากพี่ต้นปาล์มหล่อจับใจ น้องกี้ยิ้มน่ารัก อยากขอทักจะได้ไหม พี่เนหล่อกว่าใคร PERSES ไงหล่อทุกคน
ว้าวปรบมือหน่อย
แต่ว่าพี่เนหล่อกว่าใคร
ฮะ
PERSES ไงหล่อทุกคน
ผมคิดว่าคำนี้มันแปลกๆ
ขออนุญาตครับคำถามนี้มาจากผู้ใดครับผม ขออนุญาตดูโฉมหน้าของคนนั้นหน่อยได้ไหมครับ
ข้างกันเลย
ข้างกันเลยนะครับ
ต้องชมก่อนว่าเก่งมากครับที่แต่งกลอนได้
งั้นคุณต้องขอบคุณเป็นคำกรแล้วหรือไม่ ถ้าเขาตอบมาแบบนี้ไซคุณต้องบอกไปเป็นคำกร
เอาเลย
พิเศษ เอ้ย ใส่ไข่ จะสู้พิเศษของ PERSES ได้ไงโหไปเรื่อยเลย
ยากนะ
ยากมาก อยากขอบคุณจากใจจริงนะขอรับ
ปรบมือเร็วทันใดเขาตอบไปเป็นคำกรอน
감사합니다
감사합니다ชนะไม่เสียแรงที่ดูหนังจากวงมา ต่อไปครับ คนต่อไปใครก่อนดี คนไหนดี
ผมครับ
โอเคครับมา
อยากถามว่าอะไรที่มีค่าที่สุดสำหรับ PERSES และจะรักษามันยังไง
ครับ
ก็คงต้องเป็น Pieces หรือเปล่าฮะที่มีค่าที่สุด รักษายังไง ก็เราก็มอบความรักให้กันทุกวันเนาะเราก็เติมความรักกันตลอด จริงหรือเปล่าครับ
จริงหรือเปล่าครับ
จริงทำไมเบาจังเลย จริงไหมเนี่ย
จริงจริงจริงไหนใครว่าจริงขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้วโอเคการันตีได้แล้วการันตีได้แล้ว ต่อไปครับ
ผมไหมผมแล้วกันครับผม
ครับ
ครับผมคำถามถามว่าถ้าเปรียบตัวเองเป็นหนังหรือหนังสือ คิดว่าตัวเองเป็นหนังสือหรือหนังประเภทไหน
คำถามนี้เป็นคำถามของใครขอดูมือหน่อยครับหนังสือเล่มนั้นที่ฉันอยากจะเปิดอ่าน
ถ้าเปรียบตัวเองเป็นหนังหรือหนังสือเป็นประเภทไหน ผมว่าเป็นหนังแบบว่า thriller ครับผม
โอ้โหตายแล้วฆาตกรรม
เพราะว่าชีวิตจะได้แบบตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะครับ
ใช่ครับ
ลุ้นระทึกอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ
ตึกตึกตึกนะ โอเคครับ พอใจในคำตอบไหมครับ ถามทุกคนเลย ถามทุกคนเลยอ่ะหนังสือหรือหนังอะไรก็ได้ เมื่อกี้เขาเป็น thriller ไปแล้ว เป็นอะไรดีครับ
Puppy Love แล้วกันครับ
Puppy Love ใสๆนะ
ใสๆความรักอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ ต่อไปครับ
ผม romantic comedy แล้วกันครับ
ครับ romantic comedy
ชีวิตจะได้มีสีสันครับผม
โอเคครับ
ผมเป็น high school แล้วกันครับใช่เพราะว่าก็ มีเรื่องราวเยอะดีครับ <laughs> ใช่
ต่อไปครับคุณครับ action ไหม
เป็น เป็นหนังแฟนตาซีแอคชั่นแฟนตาซีครับเพราะว่าเดาไม่ได้ เดาอารมณ์ไม่ออก
มาต่อไปเหลือใครบ้างมาคำถามครับ
ทำสีผมไหนถึงจะมัดใจพี่เพอได้
ทำสีผมไหนถึงจะมัดใจได้ เอาสีผมไหนดีครับ
สี
อะไรดีครับ
สีภรรยาอีกไหม เอาสีอะไรดี
สีเรือน
สีม่วงเขียวไหมสีม่วงสีม่วงกับ
สีม่วงเขียว
ม่วงเขียวไหม
ครับ
ถามเขาหรือยัง
ไม่ยังไม่เคยเห็นไงยังไม่เคยเห็นแบบใครทำอย่างเงี้ยก็น่าสนใจดีครับ
สีอะไรนะครับ เดี๋ยวงานหน้าทำให้
รอดูเลยครับ
เพราะฉะนั้นเราจะรอดูนะ รอบหน้านะ สีที่น้องๆพูดไปนะครับมาเจอกันอีกทีทุกคนต้องปรับลุคโอเคไหมครับ
ผมบอกแล้วว่าต้องถามก่อน
ถามเขาก่อนเนาะเพราะอะไรนะเพราะเป็นหัวเขานะโอเคคำถามเมื่อกี้เป็นคำถามของใครครับ ดูมือนะครับ เมื่อกี้เราคบกันไปหรือยัง
ครบแล้วครับ
เพราะฉะนั้นจำได้ไหมครับทุกคนครับ สิทธิพิเศษกับ Exclusive ในส่วนของ photo ของเรา เมื่อกี้เราไปแล้ว 10 และนั่นหมายความว่า 5 คำถามที่ถูกน้องๆเลือกขึ้นมา คุณคือผู้โชคดีครับ
เขาบอกคือใครอ่ะ
มันจะมีหมายเลข มันจะมีหมายเลข
อ๋อโอเคครับ
มี 42 42 แสดงตัวครับ หมายเลข 5 ครับผม
มียันจิ้งจกด้วยครับ
มียันด้วยนะฮะ 46 ครับผม
47 ครับ
47 ครับผม
หมายเลข7ครับ
หมายเลข 7 ครับผม โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ คุณเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่มินิคอนเสิร์ตของเราจะเริ่มต้นขึ้น เตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณขึ้นมาถ่ายรูป แต่เนื่องจากว่าเรามีเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับ ขอความกรุณาเราอาจจะไม่ได้แบบถือโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็เซลฟี่ เดี๋ยวผมจะมีกล้องหลักเป็น Official รวมถึงถ้าเพื่อนๆ อยู่นั่งข้างๆ ก็ช่วยกันถ่ายภาพแล้วก็แชร์ดีกว่านะครับ ปรบมือให้กับกิจกรรมแรกของเราครับ มาในส่วนของ Exclusive Photo ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อ สุดยอดมากๆครับผมขอบคุณมากๆเลยครับที่มาสร้างโมเมนต์ดีๆให้กับพวกเราแบบนี้ ขอเสียงกรี๊ดให้กับทั้งห้าหนุ่มอีกครั้งได้ไหมครับ โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณทุกคนมาก ฝั่งนี้ สุดเสียงจริงๆขอบคุณทุกคนมากครับเดี๋ยวให้พักกันหายเหนื่อยนิดนึงนะฮะเดี๋ยวก่อนจากกันไปเดี๋ยวให้แต่ละคนเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวตัวแทนก็ได้ เดี๋ยวฝากผลงานหน่อยดีกว่า แล้วเดี๋ยวให้น้องๆเขานะครับไปเตรียมความพร้อมพี่ๆสื่อมวลชนครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์บริเวณลานด้านหน้าให้ แล้วก็ให้พี่ๆสัมภาษณ์น้องนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวให้น้องๆฝากผลงานก่อนดีกว่าครับขอตัวแทนก่อนแล้วกันครับ
ครับผม <laughs> ก็เรา PERSES นะครับผมตอนนี้มีอัลบั้มล่าสุดอัลบั้มใหม่เลยครับผมชื่อเพลงว่าเอ้ยชื่ออัลบั้มว่า PERSES Create My Time นะครับผม ใช่ทั้งในอัลบั้มเนี้ก็จะมีเพลงของพวกเราทั้งหมด 5 เพลงรวม Touchdown Acoustic ไปด้วยนะครับ มีเพลง My Time มีเพลง Touchdown มี Catch the Night มีเพลงน่ารักน้อยลงหน่อย แล้วก็เพลง Beautiful ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนไป stream เพลงของพวกเรากันเยอะๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้พวกเราก็มี festival เรื่อยๆตลอดปีเลยเนาะ
ใช่ครับเร็วๆนี้มีอีกหลาย festival นับ10ได้นะทุกคน ตามไปกันด้วยนะครับ
สามารถติดตามข่าวสารนะครับ ได้ทางเพจ Official Genius Official ครับผม แล้วก็ PERSES Official ครับผม
เออ
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้กับห้าหนุ่ม PERSES